ดูบรรยากาศนะคะการรับสมัครนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักเมืองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นไปด้วยความคึกคักทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่ามีทั้งบรรดากองเชียร์นะคะแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ ที่โรงจอดรถเทศบาลตำบลหลักเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีประกาศให้มีการรับสมัครนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักเมืองนะคะโดยเฉพาะกรณีผู้บริหารครบวาระครบตำแหน่งในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยจะทำการเลือกตั้งในวันที่ 9 มกราคม 2554 ซึ่งครั้งนี้มีผู้สมัครลงรับสมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักเมือง 2 คนคือ นางปาริดาประถมพัฒน์และนายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงสำหรับการจับฉลากหมายเลขผู้สมัครนั้นปรากฏว่านางปาริดาประถมพัฒน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองได้หมายเลข 1 และลูกทีมหมายเลข 1-6 ส่วนนายธรรมศักดิ์ฤทธิ์แดงได้หมายเลข 2 ลูกทีมหมายเลข 7-12 บรรยากาศการรับสมัครเป็นไปอย่างคึกคักด้วยกองเชียร์และผู้ให้การสนับสนุนของผู้สมัครทั้ง2ทีมค่ะบรรดาเหล่ากองเชียร์นะคะต่างก็นำดอกดาวเรืองดอกไม้ที่เป็นมงคลมามอบให้กับผู้สมัครนายกและผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมอวยพรให้กับผู้ที่ตนเองสนับสนุนให้ได้รับการเลือกตั้งโดยภายหลังการรับสมัครทางประธานและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีได้ให้ความรู้แก่ผู้สมัครเกี่ยวกับการกระทำผิดการเลือกตั้งรวมถึงการหาเสียงผู้สมัครพร้อมทั้งเดินทางไปยังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อกระทำพิธีสาบานตนเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตในการเลือกตั้งครั้งนี้
เอกสารหมายเลขสมัคร อันที่สามประกาศนะครับ ประกาศเพื่อให้ท่านทราบ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ HCTV RCTV หนังสือพิมพ์